มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ให้กำลังใจตัวเราเองได้ดีที่สุด <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ minecraft Cobblemon อีกแล้วนะ ใน EP นี้เราจะตอนแรกก็จะไปจับโปเกมอนซูโดนะ แต่ว่าเหมือนจะมีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมไปจับ Lugia นะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอใน part นี้หรือเปล่านะ หรือจะเจอโปเกมอนซูโดแทนนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการไปหา Lugia กันก่อน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า Lugia นี่น่าจะอยู่ในทะเลด้วยป่ะ เพราะว่าในการ์ตูนมันอยู่ในทะเลนะ ก่อนอื่นหาที่สูงๆก่อน มันจะได้บินไปเลย ตรงนี้เป็นอะไร เป็นทรายเหรอ ขอเปิดแมปดูก่อนแล้วกัน นี่ไง ทะเล ทำไมตรงนี้มันมีเหมือนเป็นแสงเป็นไฟ ไม่แน่นะ อาจจะเจอ pokemon เทพตัวอื่นก็ได้นะ Palkia อะไรเงี้ยที่เราเคยเจอ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้อัดคลิปนะ <laughs> ตอนนั้นมันโมเดลมันยังไม่ขึ้นน่ะ มันยังเป็น substitute อยู่ เป็นตัวเขียวๆ แต่ตอนนี้น่าจะขึ้นเรียบร้อยแล้ว สำหรับโมเดลของ Palkia นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ บินจากตรงนี้ ไปทะเลกันดีกว่า อันนี้หมู่บ้านเราโดไปหรือยัง ไม่รู้ เราต้องมีเรือใช่ไหม ไม่มีไม้เลยตอนนี้ ไม่ได้ตัดมาเมื่อกี้ สวยละ หาต้นไม้ก่อนนะ ตอนนี้จะมีสักต้นไหม พื้นที่สีเขียว แต่ก็ใช่ว่าจะมีต้นไม้ โอ้โห เราต้องว่ายน้ำไปไกลมากนะ กว่าจะได้ไม้ โอ้โห เอาเป็นว่าเราจะไปตรงนี้แล้วกัน โอเค <laughs> โอ้โห หนืดจัดอะ กว่าจะมาถึงอะ มาเพื่อเอาต้นไม้ไปทำเรือเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลยนะ โอเค ทำโต๊ะคราฟแล้วก็ทำเรือ ไป เตรียมตัวออกเดินทางได้ คิดว่าตรงไหนจะมี นี่ไง มันดูกว้างมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้คือ อุ้ย ถ้ำใต้น้ำ ฮะ ปลาวาฬ ขอจับไอ้ปลาวาฬก่อนแล้วกัน วอลเมอร์ ฟอลสวีป แล้วก็ อัลตร้าบอลไปดิ เรียบร้อย ได้ปลาวาฬเฉย <laughs> ไม่ได้อยู่ในการคำนวณ มีแต่ความบังเอิญเท่านั้น อันนี้เจอโปเกมอนตัวใหม่ ก็จับไป แล้วแบบ คิดดูนะว่าถ้านี่คือชีวิตจริงนะ แล้วเรามาพายเรือกลางทะเลอย่างเงี้ย โคตรน่ากลัว เคว้งคว้างเลย ไม่เห็นเกาะเลย อันนี้เราเปิดเป็น peaceful แล้วมันจะไม่เจอนะ ไอ้พวก มอนสเตอร์ มันมีที่ที่ให้หายใจไหมเนี่ย ลองลงไปดูไหม ไม่เคยลงไปดูเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะมีอากาศให้เราหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะตาย จะตาย โอ้โห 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 ไม่มีอากาศข้างใน น่าจะไม่เจอ มีปัญหายาก เฮ้ยนั่นมันซีดราอย่างนั้นเหรอ โห มืด มองไม่เห็น แต่อยู่นี่ เจอแล้ว ใช้ควิกบอลได้ไหม มืดจัด มองไม่เห็น โอ๊ย โอเค เหมือนเรามาจับโปเกมอนน้ำยังไงอย่างนั้นนะ มีไอ้หลามด้วย โห ยังมืด มองอะไรไม่เห็นเลย ไม่เจออะไรเลย ตอนนี้ บอกตรงว่าไม่เจออะไรเลย เยส ตรงนี้อย่างสวย เฮ้ย เมืองใต้น้ำเหรอ เฮ้ย หรือว่าแถวนี้มันจะมี Lugia ใช่หรือเปล่า เจอจริงหรือเปล่า Lugia ฮะ Lugia แต่ตอนนี้ครับซัมเราจมน้ำตายอยู่นะ รอรีเลือดนะ ตอนนี้รอเกิด <laughs> แถวนี้นี่มันสวยงามจริง มีปลาเยอะแยะมากมาย อ๋อ เมตามอนก็มาเกิดในน้ำ แต่ว่าใน Data Pack เนี่ยเขาบอกว่าให้ดำน้ำลงไปนะ Deep Ocean เนี่ยแถวเนี้ย Deep Ocean เราอยู่ Deep เนี่ย Warm ต้องกลับมาตรงนี้ โอเค กลับไปตรง Deep Ocean ก่อนตอนนี้ เพื่อที่จะได้เจอ Lugia ยังไงแล้ว หาจนสว่างก็ยังไม่เจอ เอ๊ะ กำลังจะพูดว่าหา Lugia จนสว่างแล้วไม่เจออยู่ดีมันเกิดขึ้นมานะ Palkia ไม่ใช่ Lugia แต่เป็นเกียร์เหมือนกัน เอา Palkia ไปก่อนแล้วกันนะงั้น โอ้โห พอสวิปโอเค เฮ้ย ไม่ใช่ Lugia แต่เป็น Palkia เอาอัลต้าบอล โอ้โห ถ้างั้น เฮ้ย ตกใจ ปาบอลใส่ตูด ยังไง โอ้ข้างล่างมืดซะด้วย โอ้โห สมกับเป็นเทพจริงๆ จับยากเหลือเกิน เอ้า อยู่ดีมืด เอาอะไรอะ เฮ้ย หรือว่า Palkia เขาจะชอบฮาร์เมอร์บอล ฮะ ได้หรือเปล่า Palkia ขอร้อง โอ้โห ขอร้องล่ะ Palkia เฮ้ย อะไรวะ ได้แล้วอู้หูไหนดูซิกลับมาขอดู Palkia หน่อยเอากดเรียกในน้ำไม่ได้เลย <laughs> แต่มันเกิดในน้ำนะงงนะ งงเหมือนกันไม่ได้เจอ Lugia จะเจอ Palkia เลเวล70ถือว่าได้อยู่นะน่าจะได้กลับบ้านนะตอนนี้เพราะว่า Lugia เราไม่น่าจะเจอเอาไว้ part ต่อไปเราจะไปหา Lugia กันจริงๆจังๆดีกว่าวันนี้เราก็จับ Palkia ไป เกียร์เหมือนกันน่าจะทดแทนกันได้อยู่ ขึ้นเกาะก่อนตอนนี้ขอดู Palkia ก่อน ปึ๊บ ดูสิ Palkia เย้เค ที่จะนี่เราได้เทพ มา1ตัวเลเวล70ก็ได้อยู่กลับมา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าไป โอเค กว่าจะมาถึงได้ เล่นเอาเหนื่อยเลย กว่าจะถึงบ้าน เหนื่อยเอาเรื่อง ฮะ ฮะ มาเกิดตรงนี้ได้ไง เอ้าเบลดัมโอ้โหยอยู่ดีๆซูโดโปเกมอนก็ออกมาให้เราจับแบบง่ายๆซะงั้นโอเคเลยเดี๋ยวจะเอาพี่วานใช้ skill อะไรสักอย่างมันจะตายป่าวะกลัวมันตายจังเลยใช้ Quick Ball จับมาแล้วกัน โอ้โห มาดิ มาเกิดบ้านเราได้ไงวะ อุ้ย จับแบบไม่ตีจับแบบเลือดไม่ลดโอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อ Armor Ball ไม่สามารถจับเบลดัมได้ตัวเก่งมักจะจับยาก ดูจาก Palkia ที่เป็นเทพ โอ้ เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย ถ้าวิ่งไปรักษามันจะหายตัวไปเหมือนตอนนั้นไหมเนี่ยแบบว่าเหมือนไอ้ นกไชนี่สามหัวหันหน้าแป๊บเดียวมันเดินออกระยะแป๊บเดียวมันหายไปเลย เฮ้ยบ้าบอคอแตก โอ้โหทำไมมันจับยากจังอะ โอ้โหจนโปเกมอนหมดตอนเนี้ยอย่าให้มันคลาดสายตาเด็ดขาด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหวิ่งออก เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ อย่าบอกนะว่าหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่มาลองใช้ควิกบอลอีกรอบ เอ้า รอบนี้ได้เฉย โอเค ได้เวลาพัฒนาร่างเป็นเมตากอสเฮ้ย เดี๋ยวเราจะเอา EP ปั๊มเวลให้เลย ปั๊มเลยนี่ เวล100เลยดีไหม100เลยดีครับโอ้โหไปรออะไรล่ะธาตุเหล็กและพลังจิตมีแต่ง โอ้โห มาแล้วหนึ่งมีร่างสองร่างสามเป็นเมตากอส โอ้โหอย่างที่โอ้ เอาเรื่อง โอ้โห ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ออกไปหา Lugia นะ แต่เจอ Palkia ซะงั้นน่ะ เออเว้ย แถมจับยากซะด้วยนะ นี่ไอเมตากอสก็เหมือนกัน จับยาก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะฮะ ซึ่งก็คือผมคนเดียวนั่นเองนะฮะ ก็ใน EP หน้าเราจะไปจับตัวอะไร ก็รอติดตามรับชมกันนะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม ฮ่า